นี่นะครับเราอยู่ใน People Playground และวันนี้คุณอยู่กับหอยนะครับผม
<coughs> เจ็บคอชิบแล้วอยู่ในตัว mod ที่ชื่อว่า The Immortal Snail นะครับ mod นี้มันก็แปลว่าหอยอมตะนะครับผมหอยทากอมตะนะ <laughs> มันคือหอยนะครับผมแต่ว่ามันมีคำว่า Immortal นะก็คือหอยแม่งจะอมตะนะครับผมไม่รู้มันอมตะยังไงนะเขาบอกว่าหอยมันฉลาดนะครับแต่แม่งโคตรอันตรายก็อย่างที่ว่านะผมก็อยากจะรู้จริงๆเลยนะครับว่ามัน Immortal Snail ตรงไหนนะคืออยากรู้จริงๆเลยนะนี่นะแต่ลองเอามาชนคนหน่อยสิ อุ้ย มันนับเวลาด้วยฮัลโหลมันแค่เกิดอะไรขึ้นแล้วหน้าจอผมสั่นรัวๆเลย <laughs> The snail is coming ฮะแล้วดูหอย <laughs> ดูหอยทากเราเดินดิ what มันช้าจังอะชาตินี้จะถึงไหม นี่ก็ผ่านมา หลายวิแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว แล้วคนเดี๋ยวนะ เฮ้ย แล้วคนผมเรียบร้อยเลยคือโดนทีเดียวหายเลยนี่มันหอยอะไรกันวะเนี่ยไอหอยทากตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับเราก็คิดว่ามันโม้นะแต่ว่าอันนี้ของจริงเลยนะนี่คือเป็นหอยทากที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วสินะแล้วมันก็มี option ที่เขียนว่า snail setting ด้วยนะครับ <laughs> โอเคมันจะเซตยังไงวะผมกดมาแล้วนะโอ้ย เดี๋ยว เราสามารถ setting ได้เฮ้ยเราสามารถตั้ง speed ได้ด้วยครับ ผมลองตั้งเป็นสัก10ดูสิแล้วผมลองให้มันชนคนดูตึง นี่นะครับแล้วมันก็ <laughs> คว่ำเลยแล้วผมก็กำลังรอให้มันนับเวลาเสร็จนะผมอยากรู้ว่ามันจะไวขึ้นไหมนะ เฮ้ยโอ้โหโคตรเร็ว หอยอะไรวะเนี่ยแม่ง <laughs> ลองนึกภาพถ้าหอยในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้นะผมว่ามนุษย์อยู่ไม่ได้ <laughs> ผมมาลองเสกคนเยอะๆเลยดูดีกว่าแล้วผมจะลองแปะหอยดูนะครับแล้วผมอยากรู้โอ้โหผมเอาไว้เป็นหมวกเลยไอ้คุณผู้ชมดูสิแม่งเหมือนหมวกอ่ะ หอยกูร่วงเลยโอเคนับเวลาเสร็จแล้วโอ้ย โอ้ delete the game kit ลบเกมทิ้งไปซะ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ซับแบบไหนแล้วมาลองอีกรอบนึงโอ้โหแล้วท่านอน <laughs> รอ โอ้ ว้าวผมรู้แล้วนะครับคราวนี้ผมจะลองเฮ้ยใจเย็นเย็นจึงง่วงเหรอเพื่อน ดูเหมือนคนนี้จะ <laughs> ผมเนี่ยจะให้หอยมัน trigger คนแล้วผมก็จะให้มันไปอยู่ไกลๆอยู่นะผมจะดูว่ามันเร็วแค่ไหนนะหอยตัวนี้หลังจากที่เรา set speed ไปแล้วนะนี่ครับเรียบร้อยแล้วผมก็จะโยนหอยไปไกลๆนู่นเลยนี่ไปแล้ว <laughs> ผมไม่รู้มันไปไหนแล้วนะโยนทิ้งหายไปไหนไม่รู้ไม่ได้ follow เมื่อกี้ Snail is coming ฮัลโหลหอยโอเคมันมาตั้งนานแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมซูมไปแล้วผมไม่ทันนะมันไวเกินแล้วดูทายคนนี้ <laughs> มันเหมือนแอบนั่งแอบมองอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ผม follow แล้วผมก็จะโยนไปไกลๆนะครับนี่เราจะดูกันว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะเฮ้ยมาแล้วโอ้ โอ้โคตรเร็ว What โอเคผมจะลองดูนะครับผมว่าถ้าผมเอาหอยมาชนคนในบ้านแล้วเนี่ยมันจะทะลุไหมนะเรามาลองดูกันดีกว่าอุ๊ย อ้าวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้นี่หัวแตกแล้ว <laughs> เรามาลองดูแค่กำแพงกากๆกันก่อนนะครับอยากรู้จริงๆแล้วมันเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย มันทะลุเข้าไปใต้บ้าน <laughs> โอเคนะครับมันไม่สามารถทะลุเหล็กได้นะแต่ว่ามันทะลุไอ้ก้อนอิฐได้ เรียบร้อย you trash <laughs> นี่ผมลองแตะดู นะครับแล้วผมก็จะเอาหอยออกนี่ครับเรียบร้อยครับเราดูว่ามันจะทะลุได้ไหมนะจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบน <laughs> เดี๋ยวผมว่าหอยมันจะทำตึกล้มก็วันนี้แหละนะโอ้โหดูมันกำลังกระโดดใหญ่เลยครับมันทะลุได้นะแต่มันลอยขึ้นไม่ได้มันลอยขึ้นไปไม่ได้แต่ หอยมันกำลังทำบ้านพัง <laughs> เรียบร้อยไอคนนี้เรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราจะให้พี่สนิผมว่าไอ้นี่มันโดน <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนอิฐทับตายนะฮัลโหล โอเคตอนนี้นะครับ Snail is coming แต่ว่ามันลงไปไม่ได้นะ <laughs> ไอ NPC มันไม่รู้นะว่ามันลงยังไงนะ <laughs> โอเคครับมันก็จะหมุนๆอย่างนี้แหละนะมันก็จะไม่ไปไหนนะไอหอยของเราเนี่ยมันก็จะแล้วผมบอกเลยว่าถ้ารอกี่ชาติกี่ชาติมันก็ไม่ลงไปกำจัดคนนะ มันก็อยู่อย่างนี้แหละนะ แล้วคนกูก็ เฮ้ยผมให้ความรู้สึกว่ามันเหมือน next bot เลยว่ะ เรียบร้อย <laughs> ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าผมเอาปืนยิงหอยมันจะเป็นยังไงนะ นี่ ยิงไปแล้วแต่ว่าน้ำขาวๆอะไรมันออกมาไม่รู้ผมยิงไปแล้วมันน้ำขาวๆออกมาเหมือน คุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดี หลังจากเรายิงแล้วเราลองเอา snail มาชนคนดูเฮ้ย มันยังนับอยู่นะฮัลโหลมัน immortal จริงๆวะ โอเค <laughs> snail win ไอหอยตัวนี้มันโหดเกินไปเราต้องกำจัดมันด้วยนิวเคลียร์ เรียบร้อยหายหรือเปล่าจะ immortal ขนาดไหนกันเชียวมาดูสิ น่ะเห็นไหมหายไปแล้ว easy เหมือนผมเห็นอะไรไกลๆสวัสดีเพื่อนนายยังโอเคเพื่อความชัวร์นะเรามาเช็คกันก่อนนะว่ามันเรียบร้อยหรือยัง ไอหอยตัวนี้มันไอหอยทากตัวนี้มันอมตะนะครับมันโดนนิวเคลียร์มันจะไม่เป็นไรเลย Another win for the snail ชัยชนะอีกครั้งของหอยนะเมื่อกี้มันพูดนะ <laughs> อยากรู้จริงๆเลยนะว่ามันจะ immortal ขนาดไหนนะผมเสกเกาะมาให้คนขนาดนี้นะ <laughs> เรามาลองกันเลยดีกว่านี่จิ้มไปเลยเฮ้ยโอเคผมรู้วิธีป้องกันหอยแล้วนะก็คือเราใส่ชุดเกราะนะครับแล้วถ้าเราชนปุ๊บไม่เป็นไรนะคือเหมือนมันต้องชนเนื้ออย่างเดียวนะมันชนชุดเกราะไม่ได้นะรู้ทางแก้หอยแล้วนะ <laughs> เฮ้ยทำไมกูแปลกๆวะอ่ะชนเข้าไปที่หน้า นี่นะครับไม่เป็นอะไรนะ ชนเข้าไปที่ขาโอ้โหเรียบร้อยก็คือมันต้องชนแค่เนื้ออย่างเดียวนะชนเหล็กไม่เป็นไรนะ นี่ โอ้ I do destroy more <laughs> ก็รู้แล้วนะครับว่าการกันหอยนี่มันต้องทำยังไงนะ แค่เราใส่ชุดเกราะก็คือจบแล้วนะ ผมลองกดไปที่เพจ2แล้วเนี่ย ผมเห็นคำว่า destruction นะครับผมนี่ destruction is now on ผมเปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ รู้แค่ว่าคำว่า destruction แปลว่ามันทำลายนะ ทำลายพวกสิ่งของอะไรเงี้ยนะ แล้วผมก็จะทำให้ snail มันกระโดดสูงขึ้นอีกทีนะ ผมใส่ไปประมาณ 10 ก่อนเลยแล้วกัน ผมใส่มั่วๆนะตัวเลขเนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆเลยถ้าเอามันชนเข้าไปในบ้านจะเป็นยังไงนะ ผมจะถือมันไว้ก่อนนะ นี่ผมถือมันไว้อยู่ไม่ให้ไปนะ แล้วถ้าผมปล่อยล่ะ เฮ้ยโอ้ พอเปิด destruction นี่คือมันเอาใหญ่เลยนะ โอเคแล้วมันกำลังนับอยู่ นี่เรียบร้อย โอ้โห มันกำจัดหมดเลย ตอนนี้มันกำลังมั่วไปหมดแล้วหอยผม มันอยู่ไหนวะเนี่ย เจ็ดแล้วมันหมุนอย่างนั้นวะแม่งหมุนเป็นใบพัดเลยคโลให้คนมันมาอยู่ฝั่งนี้นะ ดูดิมันจะทะลุบ้านไหมนะ หอยอยู่ฝั่งซ้ายคนอยู่ฝั่งขวาเฮ้ย โอเค โอ้เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาหมดเลย <laughs> ก็นะครับหอยทากตัวนี้นี่โคตรโหดเลยนะ ที่อยากรู้จริงๆแล้วว่าเองมันจะอมตะกันแค่ไหนเชียว อุตส่าห์เสกนี่เสกหลุมดำมาแล้ว ลองดูเลยแล้วกัน เรียบร้อย ฮะ โอ้โอ้เออมันไม่เป็นไรเลย มันไม่เป็นไรเลย มันหมุน <laughs> มันเยาะเย้ยด้วยนะ มันดึงดึงแล้วมันดึงดึงดึงข้างใน โอ้โห เรียบร้อยอะคือ หอยทากอมตะจริง ๆ นะ อันนี้แหละของจริงเลยที่ไม่มีอะไรทำลายมันได้นะ ก็คือถ้าเราจะกำจัดมันนะ มีวิธีเดียวนะ กดคลิกขวานะครับผมแล้วกด delete นะ เฮ้ย delete ไม่ได้ด้วย This is real immortal snail มนุษยชาติเราจบสิ้นแล้ว หอยทากมันกำลังจะครองโลก แต่นะ ถึงจะ delete มันไม่ได้นะ มีวิธีสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่นะครับ clear everything นะ กดไปเลยนะ ทีเดียวจบเรียบร้อยครับ นี่ ชนะแล้ว <laughs> โกงคลิป โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปกับน้องหอยของผมนะครับผมนี่น้องหอยครองโลกผมซูมเข้าไปโคตรใกล้เลย นี่ น้องหอยทากของเรา <laughs> ก็ลากันไปแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับ
มองอะไรอยากโดนหอยทากต่อยหรือไงวะต่อยทีเดียวหายเลยนะจะบอกให้ว่าหอยทากโหดมากเลยนะระวังตัวไว้ดีๆล่ะเดี๋ยวมันจะกัดคนถึงที่บ้านเลยนะผมสามารถทำลายตึกได้ทำลายบ้านได้หมดทุกหลังเลยนะจะบอกให้สามารถวาร์ปได้ด้วย สามารถวาร์ปได้ด้วยนะระวังตัวไว้ดีๆนะแค่โดนทีเดียวก็ไปสวรรค์ได้เลยนะระวังไว้ดีๆล่ะนะ